เศษ ยี่สิบหก ส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักสืบตายแล้วเล่ม เจ็ด แรงเอคิมิฮิโกะเซียสตาและนางิสะได้รับการติดต่อจากรัฐบาลสหพันธ์ได้ทราบถึงวิกฤตปริศนาจนทำให้ทั้งสองต้องกลับมาเป็นยอดนักสืบและคิมิฮิโกะกลายเป็นผู้ช่วยอีกครั้ง เพื่อหยุดแผนการร้ายของอนาเธอร์เอเดนและช่วยเหลือภูมิปัญญาของโลกไว้ เนื้อเรื่องในเล่มนี้จะเริ่มขึ้นหลังจากสองปีของเหตุการณ์ที่ตัวเอกกับทุกคนช่วยเหลือโลกไว้และเซียสตาได้หลับไหลลงไป เป็นการตัดข้ามมาหนึ่ง ปีหลังจากที่เซียสตาฟื้นขึ้นมาแล้ว ทำให้มีการข้ามเหตุการณ์หลายๆช่วงไป แต่ก็มีการกล่าวถึงทิ้งไว้เป็นปริศนา ทำให้เวลาอ่านมีความรู้สึกตะหงิดตะหงิดอยู่ในใจ เหมือนกับว่าเราลืมอ่านเล่มไหนไปหรือเปล่า แต่พอจะเดาๆได้ว่าคงจะมีการเขียนเล่มย้อนอดีตออกมาในภายหลังอย่างแน่นอน ส่วนเนื้อหาในเล่มนี้ก็ยังคงเป็นสไตล์เดิม คือมีเหตุการณ์ร้ายแล้วพระเอกกับนางเอกต้องช่วยกันคลี่คลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จุดเด่นของเล่มคือการที่พระเอกจะได้สืบคดีกับสาวสองคนที่เหมือนเป็นตัวหลักที่จะแข่งขันด้านหัวใจในเวลาเดียวกัน มันจึงทำให้มีเสน่ห์ผิดกับเล่มอื่นๆที่ในขณะคนหนึ่งทำคะแนนอีกคนหนึ่งหลับไหลอยู่ จึงมีความสนุกและน่าสนใจชวนติดตามครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป ผ่านไปสองปีหลังจากจัดการซีดได้สำเร็จคิมิสึกะคิมิฮิโกะพระเอกผู้ช่วยนักสืบกับนัตสึนางินางิสะนักสืบได้ตามสืบคดีคบชู้เข้าไปในโรงแรมจนได้หลักฐานที่นางแบบสาวกำลังคบชู้ตามที่สามีจ้างวานได้ แต่ยังเหลือเวลาอีกสองชั่วโมงก่อนจะหมดเวลานางิสะที่กำลังเขินอายจึงชวนคิมิฮิโกะทำอะไรฆ่าเวลากันดีกว่าคิมิฮิโกะที่อายุ ยี่สิบ ปีและอยู่มหาลัยปีสองจึงได้เอาการบ้านปิดเทอมออกมาและให้นางงิสะช่วยทำ ทำให้เธอไม่สบอารมณ์เป็นอย่างยิ่งพอหมดเวลาทั้งสองได้ติดตามนางแบบและชายชู้ออกไปจากโรงแรมแต่ในเวลานั้นสามีหรือผู้จ้างวานที่ดักรออยู่พอเห็นถึงนางแบบออกจากโรงแรมกับชายชู้ก็ได้พุ่งเข้ามาจะเอามีดแทงทั้งสอง ทำให้คิมิฮิโกะและนางงิสะที่อยู่ห่างไกลไม่สามารถช่วยได้ทันแต่เซียสตานางเอกยอดนักสืบได้ปรากฏตัวออกมาขัดขวางผู้จ้างวานพร้อมทั้งเฉลยว่าผู้จ้างวานแท้จริงแล้วไม่ใช่สามีแต่เป็น stalker เท่านั้น โดยเซียสตาสามารถเดาได้จากการที่อีกฝ่ายตอบคำถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างนางแบบราวกับเป็นข้อมูลที่อ่านมาจากเว็บ ส่วนนางิสะก็มีความรู้สึกสงสัยอยู่อีกคน มีเพียงคิมิฮิโกะเท่านั้นที่ไม่ได้สงสัยอะไรเลย สำนักงานนักสืบชิโรกาเนะที่มีเซียสตาเป็นผู้อำนวยการได้รับการติดต่อจากรัฐบาลสหพันธรัฐ พวกคิมิฮิโกะจึงต้องเดินทางไปพบที่เกียวโตและได้ทราบข่าวจากโนเอล เดอะลูไวส์ที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลว่า ตอนนี้โลกกำลังได้เผชิญวิกฤตปริศนาที่มีคนร้ายได้ลอบสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหพันธรัฐไปหลายคน เลยอยากให้เซียสตากับนางิสะกลับมารับตำแหน่งผู้ปรับประสานในฐานะยอดนักสืบอีกครั้ง หลังจากตำแหน่งผู้ปรับประสานถูกยกเลิกไปหลังจากจัดการกับซีด มนุษย์ต้นไม้ได้แล้ว โดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงเหล่านั้นถูกสังหารด้วยอาวุธคล้ายระยางที่เป็นชิ้นส่วนของมนุษย์สังเคราะห์ของซีด เซียสตากับนางิสะจึงรับปากและทั้งสามยังได้รู้ถึงการจัดพิธีส่งกลับ หรือการเผาพระคัมภีร์เล่มแรกที่มิโกะบันทึกเอาไว้ ที่จะถูกจัดขึ้นเพื่อเป็นการทำให้โลกสงบสุข พวกคิมิฮิโกะตัดสินใจเดินขึ้นเขาไปไหว้พระวันปีใหม่กัน แต่ในระหว่างเดินนางงิสะกับเหนื่อยเดินไม่ไหว คิมิฮิโกะจึงได้แบกเธอขึ้นไปทำให้เซียสตาอดที่จะไม่พอใจไม่ได้ ก่อนที่ทั้งสามจะได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกัน คิมิฮิโกะกับเซียสตาได้ไปเยี่ยมฟูบิ ผู้ประประสาน นักลอบสังหาร ที่โดนจำคุกอยู่ในเรือนจำเพื่อถามเกี่ยวกับการลอบสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูง ซึ่งฟูบิก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอ และเธอก็ยอมที่จะติดคุก เพราะอยากให้โลกนี้สงบสุขในฐานะของตำรวจ แต่ระหว่างนั้นกับมีคนร้ายใช้อาวุธคล้ายกับดาบแส้บุกเข้ามาเพื่อจะล้างแค้นให้กับน้องสาว คิมิฮิโกะจึงออกไปเจรจาเพื่อให้อีกฝ่ายยุติ แต่ไม่สำเร็จ เซียสตาจึงไปจัดการกับคนร้ายโดยเธอได้รับปืนคาบศิลาที่นางงิสะไปเอามาจากชายชุดดำ ผู้ปรับประสาน ยิงใส่มือคนร้ายจนแส้ดาบหลุดก่อนจับตัวไว้ แต่ด้วยทุกสิ่งที่ดูเหมือนกับบังเอิญ บวกกับข้อมูลที่ได้มาจากรัฐบาลเหมือนไม่อยากให้สืบหาตัวคนร้ายได้ ทุกคนจึงเดาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการจัดฉากเพื่อให้เซียสตากับนางงิสะยอมรับตำแหน่งยอดนักสืบอีกครั้ง ก่อนผู้ที่จัดฉากจะเผยตัวออกมาคือโนเอลกับบรูโน่ผู้ประประสานแหล่งข่าวและได้รู้ว่าโนเอลเป็นหลานบุญธรรมของบรูโน่บรูโน่ได้บอกกับทุกคน ถึงตอนนี้โลกกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากกลุ่มคนลึกลับที่มาจากแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อว่า Another Eden สวรรค์ต่างภพที่ได้ติดต่อด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่าว่าจะจู่โจมในพิธีส่งกลับ ถ้ารัฐบาลสหพันธรัฐไม่ยอมมอบของสิ่งหนึ่งให้บรูโน่อยากให้เซียสตากับนางิสะช่วยเหลือ ซึ่งทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะช่วยในขณะที่คิมิฮิโกะแม้จะไม่ชอบใจเพราะเขาอยากให้ทั้งสองได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมากกว่า แต่ก็ไม่ได้ขัดขวางการตัดสินใจของทั้งสองคิมิฮิโกะกับนางิสะได้ไปดูคอนเสิร์ตของไซคาวะยุยไอดอลแล้วบอกยุยว่าเธอได้รับบัตรเชิญร่วมพิธีส่งกลับด้วย แต่ในขณะที่ยุยซึ่งต้องจัดคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศในเวลาไล่เลี่ยกันมีท่าทีลังเล นางิสะจึงบอกว่าเธอมีสิ่งที่ต้องทำของตนเองในฐานะไอดอลทำให้ยุยตัดสินใจปฏิเสธร่วมพิธีส่งกลับแต่พอทั้งสอง กลับไปสำนักงานนักสืบกับพบว่าเซียสตาโดนลักพาตัวไป จึงรีบตามไปที่ที่คนร้ายนัดไว้ทันทีก่อนจะพบเซียสตาอยู่กับชาวชาลอตอาริซากะแอนเดอร์สันสายลับที่สวนสนุก ซึ่งจริงๆการที่เซียสตาถูกลักพาตัวเป็นเรื่องล้อเล่นเท่านั้น เพราะเธอมาที่นี่เพื่อให้ชาวช่วยปรับแต่งปืนคาบศิลาให้เซียสตากับนางิสะจึงไปเล่นสวนสนุกกันส่วนคิมิฮิโกะที่ได้พูดคุยกับชาว เธอจึงได้เล่าถึงภารกิจโหดร้ายที่ได้รับคือให้คุ้มกันเด็กสาวคนหนึ่งที่พ่อแม่เสียชีวิตแต่ต้องหลอกเด็กสาวคนนั้นว่าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อให้เธอรอด เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างจบลงสิ่งที่ชาวได้รับคือคำต่อว่าจากเด็กสาวคนนั้นว่าคนโกหกก่อนเธอจะปฏิเสธเข้าร่วมพิธีส่งกลับเพราะมีภารกิจต้องทำก่อนเดินทางไปร่วมพิธีส่งกลับ ได้มีเมลถูกส่งเข้ามาที่สำนักงานนักสืบเตือนถึงภูมิปัญญาแห่งโลกกำลังตกอยู่ในอันตรายทำให้พวกคิมิฮิโกะเดาว่ามีคนต้องการสังหารบรูโน่ในพิธีส่งกลับระหว่างนั่งเครื่องบินไปฝรั่งเศส คิมิฮิโกะที่หลับไปได้ฝันถึงเฮลบุคลิกแฝงของนางิสะเฮลได้บอกว่าอย่าทำให้นางิสะและคนรอบตัวเธอต้องเสียใจก่อนเขาจะตื่นขึ้นมาพบเซียสตากับนางิสะกำลังเล่นไพ่อยู่ด้านข้างตนและได้เจอโอลิเวีย คนสนิทของมิโกะได้ฝากคัมภีร์เล่มแรกให้กับเขา แต่หลังจากลงเครื่องบินกระเป๋าเดินทางของคิมิฮิโกะกับหาไม่เจอทำให้เขาต้องรอกระเป๋าอยู่คนเดียวส่วนเซียสต้ากับนางิสะได้ไปที่โรงแรมแล้ว ก่อนโนเอลจะมารับเขาไปส่งโรงแรมเมื่อพูดคุยกันทำให้รู้ว่าโนเอลก็เป็นห่วงบรูโน่เช่นกันและขอให้บรูโน่ไม่ไปร่วมพิธีแต่เขากลับปฏิเสธเพราะเขาที่เป็นคนขอร้องให้คนอื่นรับผิดชอบเรื่องวิกฤตปริศนา ไม่สามารถที่จะหนีเอาตัวรอดคนเดียวได้หลังพบพวกเซียสต้าที่โรงแรมทั้งสามก็ได้ไปพบบรูโน่เพื่อขอให้เขาไม่ไปร่วมพิธีแต่บรูโน่ยังคงปฏิเสธพวกเซียสต้าจึงต้องหาวิธีรับมือ แต่ระหว่างนั้นทูตจากอนาเธอร์เอเดนที่สวมหน้ากากอีกาได้ปรากฏตัวมาบอกให้สหพันธรัฐมอบของมาไม่งั้นจะลงมือในพิธีส่งคืนก่อนจะจากไปพวกคิมิฮิโกะได้ไปประชุมวางแผนกันต่อแต่ระหว่างนั้นเซียสต้าได้เผลอดื่มเหล้าเข้าไปจนมีความเห็นขัดแย้งและทะเลาะกับคิมิฮิโกะ นางิสะจึงรีบพาเซียสต้ากลับไปนอนพักที่โรงแรมก่อนส่วนคิมิฮิโกะได้อยู่คุยกับบรูโน่ที่แอบนัดพบลับหลังโนเอลบรูโน่ได้เล่าถึงพระราชาที่ยอมเสียสละความมั่งคั่งของตัวเอง เพื่อแลกกับสันติสุขให้ฟังก่อนจะเล่าต่อไปว่านั่นเป็นสิ่งที่ทำให้บรูโน่ในฐานะนักข่าวรู้สึกว่าความคิดของตนเองผิดที่อยากให้พระราชาต่อสู้พอคิมิฮิโกะถามถึงชื่อประเทศนั้นบรูโน่กลับตอบว่า ประเทศนั้นได้ล่มสลายไปหลังจากพระราชาได้เสียชีวิตไปสิบห้าปีแล้ว ก่อนบรูโน่จะจากไปแต่ตอนนั้นได้มีข้อความจากนางงิสะและสายจากนักประดิษฐ์ผู้ปรับประสานโทรเข้ามาพร้อมกัน คิมิฮิโกะเลือกที่จะไปหานักประดิษฐ์จึงรู้ว่านักประดิษฐ์ฮีโร่และนักปฏิรูปอดีตผู้ปรับประสานทั้งสามคนได้ปฏิเสธแนวทางของบรูโน่และเจรจากับอนาเธอร์เอเดนแล้ว โดยสิ่งที่อนาเธอร์เอเดนต้องการคือคัมภีร์เล่มแรกที่อยู่กับเขาพอหน้ากากอีกาปรากฏตัวมาคิมิฮิโกะที่ต้องการให้เซียสตากับนางิสะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขจึงมอบคัมภีร์ให้เพื่อแลกกับอนาเธอร์เอเดนจะไม่ลงมือ พอคิมิฮิโกะกลับถึงโรงแรมพบว่าเซียสตากับนางิสะหลับไปแล้วพอตื่นเช้ามาทั้งสองก็ออกไปก่อนทำให้เขาเดาได้ว่าเซียสตาน่าจะยังไม่หายโกรธส่วนนางิสะคงไม่พอใจที่เขาไม่ตอบข้อความก่อนโนเอลจะมารับเขา ทำให้คิมิฮิโกะทราบว่าการทำพิธีส่งกลับจะช่วยให้โลกสงบสุขได้แค่สองร้อยปีเท่านั้นพอไปถึงงานพิธีคิมิฮิโกะก็ได้พบกับมีอาวิทล็อก มิโกะ และรีโลเดต แม่มด ที่เป็นอดีตผู้ปรับประสานที่ปัจจุบันต้องนั่งรถเข็นในช่วงแรกที่เป็นงานเต้นรำทั้งเซียสตาและนางิสะที่ปรับความเข้าใจกับคิมิฮิโกะได้จึงให้เขาเลือกว่าจะเต้นรำกับใคร ในขณะที่เขาลังเลเซียสตาได้บอกว่าเธอได้นัดเต้นรำกับมีอาไว้แล้วทำให้คิมิฮิโกะเต้นรำกับนางิสะระหว่างเต้นรำนางิสะได้บอกว่านายต้องมองฉันแม้จะแค่เวลานี้เวลาที่สับสนลังเลก็ตามพอถึงพิธีส่งกลับที่ต้องเผาคัมภีร์ ขณะที่มีอากำลังรับคัมภีร์ไปเผาเธอกับโดนลอบยิงพอเซียสตาวิ่งออกไปหามีอาก็โดนยิงอีกคนก่อนที่คิมิฮิโกะพบสกาเลตแวมไพร์ผู้ปรับประสานที่ตายไปแล้วเขาได้บอกการที่ได้พบตนแสดงว่า คิมิฮิโกะไม่คิดจะยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่หรือ ก่อนคิมิฮิโกะจะรู้สึกตัวขึ้นมาพบว่านั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วโอลิเวียกำลังมอบคัมภีร์ให้เขาคิมิฮิโกะจึงรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นนิมิตของคัมภีร์ ทำให้เขาเห็นเหตุการณ์ในอนาคตคิมิฮิโกะจึงทำทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นเมื่อมีข้อความจากนางิสะกับสายจากนักประดิษฐ์เขาจึงตัดสินใจไปพบนางิสะแทนโดยที่นัดเธอออกมาพบข้างนอก นางิสะได้บ่นถึงเซียสตาที่มาโวยวายคิมิฮิโกะได้ขอโทษและบอกว่าเขาเป็นฝ่ายผิดนางิสะจึงถามว่าพวกฉันคนที่นายชอบคือพวกฉันแบบเมื่อก่อนหรือตอนนี้แต่ก่อนจะตอบนางิสะกับหยุดเขาไว้ทั้งพูดว่า ไม่ใช่ตอนนี้และไม่ใช่กับฉันแต่ก่อนกลับนางิสะได้รั้งคิมิฮิโกะไว้เพราะเธอก็กลัวมหาภัยพิบัติที่เคยเกิดขึ้นเธอได้ขอบคุณเขาที่อยู่เคียงข้างและเป็นผู้ช่วยให้กับเธอทั้งร้องไห้ออกมาเขาจึงตอบว่า เธอไม่จำเป็นต้องขอโทษหรือขอบคุณหรอกเพราะฉันปรารถนาจะให้นางงิสะกับเซียสตาได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมันเป็นเพราะฉันชอบพวกเธอมากเกินไปเท่านั้นพร้อมทั้งพันผ้าพันคอให้นางงิสะ ก่อนนางงิสะจะจูบลงบนแก้มซ้ายพร้อมทั้งพูดว่าแทนคำขอบคุณในความเหนื่อยยากจากนักสืบถึงผู้ช่วยผู้ขยันขันแข็งไม่มีความหมายมากหรือน้อยไปกว่านั้นพอถึงงานเต้นรำ ครั้งนี้คิมิฮิโกะเลือกที่จะเต้นรำกับเซียสตาเพราะนางิสะได้รางวัลไปเมื่อคืนแล้วระหว่างเต้นรำคิมิฮิโกะได้บอกว่าเซียสตานำชีวิตที่สุดพิสดารมาให้เขาทำให้เขาเกือบตายตั้งหลายครั้ง แต่เธอก็ปกป้องเขาจนเกือบตายเธอจึงถามว่าคิมิฮิโกะเคยโกรธเธอที่ชิงตายไปก่อนเกลียดฉันที่ทำตัวแบบนั้นหรือเปล่า เขาก็ตอบว่านักสืบผู้แสนบอบบางคนนั้นดูสวยน่ามองมากทั้งสวยทั้งเท่แล้วก็เจิดจรัส เพราะเป็นคำชวนของเธอฉันจึงตกลงใจที่จะออกเดินทางไปกับเธอทั้งขอโทษเรื่องที่ทะเลาะเมื่อวานและที่เคยถอนคำพูดว่าจะอยู่กับเซียสตาไปชั่วชีวิตเขาได้พูดอีกครั้งว่าอยู่กับฉันไปชั่วชีวิตเธอ อย่าได้ห่างจากฉันจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของลมหายใจเธอต้องให้ฉันเดินเคียงข้างไปชั่วชีวิตเซียสตาที่รับปากได้บอกว่านายต้องทำให้ฉันมีความสุขไปชั่วชีวิตเข้าใจไหมก่อนทั้งสองจะเริ่มทำตามแผนที่วางไว้พอถึงเวลาที่มีอาจะเผาคัมภีร์ได้มีผู้ก่อการร้ายเข้ามาคิมิฮิโกะรู้ว่าคนร้ายจะลงมือ เขาที่บอกให้มีอาทราบก่อนจึงหลบทันส่วนเซียสตาก็สามารถขัดขวางคนร้ายได้แต่กับมีบุคคลสวมหน้ากากมากมายปรากฏตัวมาล้อมทุกคนไว้คิมิฮิโกะที่อยู่กับโนเอลขอให้เธอพูดความจริงเพราะเขาทราบว่า เธอคือผู้ที่ส่งถึงจดหมายภูมิปัญญาแห่งโลกตกอยู่ในอันตราย และด้วยความสามารถตาทิพย์ของยุยที่มาเล่นคอนเสิร์ตที่ฝรั่งเศสได้มองเห็นเครื่องดักฟังตามที่ต่างๆที่โนเอลซ่อนไว้ในห้องพักและยัดใส่เสื้อเขา ในการวางแผนต่างๆพวกคิมิฮิโกะจึงใช้การเขียนข้อความแทนคำพูดเขาบอกให้โนเอลบอกความจริงว่าสิ่งที่เธอปรารถนาคืออะไรเขาจะช่วยให้เธอสมหวังเองโนเอลจึงยอมรับว่าเธอรู้ตัวคนร้ายที่วางแผนอยู่ และบอกถึงความปรารถนาของเธอที่อยากรู้ว่าบรูโน่รู้สึกยังไงกับเธอทั้งการที่รับเป็นหลานบุญธรรมและทอดทิ้งเพียงเพราะเขาต้องการเข้าใกล้ถึงความลับของโลกหรือเปล่าคิมิฮิโกะที่ตกลง จึงเขาเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เหลืออยู่กับพบว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ตุ๊กตาที่ถูกสับเปลี่ยนมาส่วนตัวจริงได้หลบหนีไปแล้ว ในเวลาเดียวกันบรูโน่ก็ได้เผยตัวว่าแท้จริงแล้วเขาคือผู้วงการอยู่เบื้องหลัง เพราะต้องการให้รัฐบาลสหพันธ์มอบความลับของโลกหรือบันทึกแห่งนภาออกมาโดยเขาจะยอมรับบทเป็นคนร้ายเพื่อให้ผู้ปรับประสานยังคงอยู่และช่วยเหลือโลกต่อไปบรูโน่คิดที่จะระเบิดฆ่าตัวตายในฐานะวายร้าย แต่ก่อนที่เขาจะกดระเบิดอยู่ๆเซียสตาก็ได้กระโดดลงมาจากหลังคาแล้วยิงปืนคาบศิลาขัดขวางการกดระเบิดเพราะจริงๆแล้วหลังเต้นรำเซียสตาได้สลับตัวกับนอเชลแอนดรอยที่มีใบหน้าเหมือนเซียสตา ที่ปัจจุบันทำงานเป็นเมดรับใช้ยุยแต่บรูโน่ยังสั่งให้เหล่าคนสวมหน้ากากที่มีสวิตช์กดระเบิดแทนแต่กลับไม่มีใครกดเพราะคนสวมหน้ากากเหล่านั้นจริงๆคือชายชุดดำที่ถึงจะร่วมมือกับบรูโน่แต่ไม่อยากให้เขาตาย จึงโดนนางงิสะเกลี้ยกล่อมเพราะเธอได้ติดต่อกับพวกคนชุดดำตั้งแต่ตอนไปรับปืนคาบศิลาแล้วคิมิฮิโกะที่ก้าวออกไปจึงบอกให้บรูโน่ยอมแพ้และเชื่อในยอดนักสืบเหมือนเมื่อก่อนเพราะถึงแม้จะไม่มีตำแหน่งผู้ปรับประสาน แต่ทั้งเซียสตาและนางงิสะไม่มีทางปล่อยให้โลกตกอยู่ภายใต้อันตรายอย่างเด็ดขาดก่อนบรูโน่จะหมดสติไปพอบรูโน่ฟื้นขึ้นมาคิมิฮิโกะได้พูดกับเขาทำให้รู้ว่าบรูโน่ที่มีอายุมายืนยาวกำลังจะตาย การที่เขาให้โนเอลได้รู้จักพวกคิมิฮิโกะเพราะอยากจะฝากเธอไว้กับพวกเขาพอก้าวออกมาจากห้องคิมิฮิโกะได้พบโนเอลและปลอบใจเธอในฐานะน้องสาวก่อนจะให้เธอรีบไปหาบรูโน่และอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ หลังพวกคิมิฮิโกะกลับญี่ปุ่นสามวันบรูโน่ได้เสียชีวิตก่อนคิมิฮิโกะได้ทราบว่าฟูบิได้แหกคุกแล้วจากการช่วยเหลือของบรูโน่จึงรู้ว่าบรูโน่ได้รวบรวมผู้ร่วมอุดมการณ์ไว้มากมาย ในขณะที่คิมิฮิโกะเฝ้าออฟฟิศอยู่คนเดียวเซียสตาที่หายไปตลอดสัปดาห์ได้กลับมาทำให้คิมิฮิโกะที่คล้ายหลงลืมบางอย่างไม่มั่นใจว่าชีวิตในตอนนี้เป็นความฝันหรือไม่เซียสตาจึงได้กอดเขาแล้วบอกว่า มันเป็นความจริงเขาจึงถามเธอฟื้นขึ้นมาได้ไงเซียสตาตอบว่าไม่ต้องกังวลไปหรอกเพราะยังไงเรายังมีอิกดราซิลซึ่งในยามนี้เมล็ดพันธุ์ที่ซีดทิ้งไว้กำลังปกคลุมโลกกับเป็นสิ่งที่สร้างคุณอนันต์ให้โลก แต่ก็เปลี่ยนโลกเป็นดาวแห่งพืชในขณะที่คิมิฮิโกะกังวลเซียสตาได้พูดอะไรบางอย่างออกมาแต่เขากลับได้ยินไม่ถนัดเพราะกระแสลม ชาวกับโดนเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสหพันธรัฐลักพาตัวไปและพยายามเกลี้ยกล่อมให้เข้าเป็นพวกแต่ในยามที่เธอกำลังปฏิเสธกับมีคนเอาเสื้อมาคลุมกันลมหนาวให้ก่อนชาวจะพบว่าอีกฝ่ายคือพ่อที่เธอเคารพรัก พิเศษหนึ่งระหว่างคิมิฮิโกะหาข้อมูลชาวได้ติดต่อมาพูดคุยถึงสิ่งต่างๆก่อนจะมีการพูดถึงภาพชายทะเลที่ส่งมาให้ครั้งที่แล้วที่ชาวต้องทำงานเป็นสายลับก่อนเธอจะบอกว่า เพราะเป็นนายไงฉันเลยอยากให้เป็นสักขีพยานทำให้นางงิสะที่เห็นทั้งสองคุยอย่างเข้าขาจึงถามออกไปว่าพวกนายแอบไปโหมโรงกันโดยที่ฉันไม่รู้หรือเปล่าก่อนทั้งสองจะส่ายหน้าพร้อมกันนางงิสะจึงบ่นว่า เพราะพวกนายเป็นแบบนี้ไงฉันเลยต้องถามพิเศษสองคิมิฮิโกะกับนางงิสะใช้เวลาระหว่างคาบเรียนที่สามกับห้าที่ว่างมาร้องคาราโอเกะคิมิฮิโกะที่เห็นนางงิสะร้องเก่งรู้ว่าเธอมาร้องเป็นประจำจึงถามว่า ทำไมหลังๆนี้ถึงไม่ชวนเขามาร้องบ้างเธอจึงตอบว่าเพราะหลังๆเขาร้องแต่เพลงของยุยนี่นาก่อนทั้งสองจะร้องกันจนหมดเวลานางงิสะจึงชวนไปดื่มต่อหลังจากเรียนคาบที่ห้าจบเพราะสำนักงานนักสืบน่าจะปิดแล้ว คิมิฮิโกะจึงบอกว่าชอบดื่มเสียจริงนะเธอแต่นางงิสะกลับตอบว่านานๆฉันก็แค่อยากใช้เวลาทั้งวันเที่ยวเล่นกับนายสองต่อสองเท่านั้นเองพิเศษสาม งานเลี้ยงฉลองหลังเสร็จงานมีเพียงเซียสต้าคนเดียวที่ไม่ได้ดื่มเบียร์ทำให้เธอไม่พอใจบ่นว่ามีฉันคนเดียวที่อดสนุกแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยแต่คิมิฮิโกะได้บอกว่า กรณีเธอถ้าเหล้าเข้าปากต้องสนุกเกินเหตุจนคนรอบตัวกุมขมับเซียสต้าที่เห็นคิมิฮิโกะกับนางงิสะนั่งเบียดชิดกันจนสัมผัสไออุ่นที่ต้นขาสะโพกและเรียวแขนจึงบ่นออกมาว่าไอระยะห่างที่เห็นอยู่ มันคืออะไรมิทราบนางงิสะตอบว่าทำไงได้ร้านแคบออกแต่เซียสต้ากับบอกว่าไม่ใช่ละแอลกอฮอล์เป็นตัวลบเส้นข้างระหว่างนายทั้งสองออกสิไม่ว่าคิมิฮิโกะบอกว่า เพิ่งรู้ว่ายอดนักสืบผู้เงียบขรึมคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องพันนี้เธอจึงบ่นมาว่ามันทำให้รู้สึกเหมือนเป็นคนนอกนี่คิมิฮิโกะกับนางงิสะจึงมานั่งประกบเซียสต้าอยู่บนโซฟานางงิสะบอกว่า เวลาเธอปากไม่ตรงกับใจดูน่ารักไปอีกแบบนะส่วนคิมิฮิโกะบอกว่าทีนี้ไม่เหงาแล้วใช่ไหมเซียสต้าที่ดูขาดความสงบเยือกเย็นกับบอกว่าจะย้ำเพื่ออะไรเนี่ย